วันนี้มาพร้อมคำถามจากทางบ้านค่ะ เห็นว่าน่าสนใจแล้วคิดว่าหลายท่านคงอยากรู้ ก็เลยนำมาแชร์กันเลยนะคะ
เป็นคนเหงื่อออกง่ายออกเยอะ มีข้อควรระวังหรือคำแนะนำพิเศษแบบไหนบ้างไหมคะ
คนที่เหงื่อออกง่ายหรือเหงื่อออกเยอะสำคัญมากในช่วงหนึ่งสัปดาห์แรกหลังทำเลสิก เพราะว่าเราไม่อยากให้เหงื่อเข้าตา เพราะฉะนั้นในการที่เราทำอะไรก็ตามที่เราจะรู้ว่ามีเหงื่อออกง่าย เราอาจจะมีอะไรอุปกรณ์ที่จะช่วยป้องกัน หรือทำอะไรที่ช้าลง เพื่อที่ว่าจะได้ control ได้ว่าเออเหงื่อกำลังจะออกมาแล้วนะ จะจะได้เช็ดทันหรือว่าจะได้จัดการกำจัดทัน นอกจากนั้นถ้าบังเอิญมันเข้าจริงๆ เราคงต้องหยอดน้ำตาเทียมเพื่อล้างไล่ออกมา หรือหยอดยาฆ่าเชื้อนั่นเองนะ ก็คือระวังเรื่องของเหงื่อเข้าตากับสองควบคุมพฤติกรรมในช่วงเวลานั้น ถ้าเข้าจริงๆ หยอดตาเลยค่ะ ไม่เป็นไร
ขั้นตอนไหนของการทำเลสิก RelexSMILE ที่อาจารย์คิดว่าเจ็บสุดคะ
ขั้นตอนของการทำเลสิกและ RelexSMILE ไม่มีขั้นตอนไหนที่เจ็บเลย จะแค่รู้สึกมีอะไรแตะที่ตาเท่านั้น ความรู้สึกมันเหมือนกับเราวางคอนแทคเลนส์ไว้บนตาแป๊บหนึ่ง แต่เวลาเราวางคอนแทคเลนส์น่ะแค่แตะใช่ไหม แต่อันนี้มันมีแรงดูดด้วย มี suction ด้วย suction เบาๆ ก็จะมีความ discomfort หรือไม่สบายตานิดหน่อยเท่านั้นเอง อ้อ มีขั้นตอนที่เจ็บคือดึงพลาสเตอร์ที่ปิด ที่ปิดตา อันนี้เจ็บสุด แต่ว่าตอนทำไม่มีเลย
อาการมองเห็นภาพเบลอพร่ามัว ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาการตาล้าหรือว่าค่าสายตาเปลี่ยน
การเกิดภาพเบลอหรือภาพมัวขึ้นกับว่าช่วงเวลาไหน ถ้าช่วงหนึ่งวันจนถึงหกสัปดาห์ เรียกว่า fluctuation of vision คือยังไม่ชัด ยังไม่รู้ว่าค่าสายตาจะเป็นยังไง แผลกำลังจะหาย อันเนี้ยให้ดูแลตัวเองให้ดี หยอดยา แล้วก็หยอดน้ำตาเทียม พอหลังประมาณหนึ่งเดือนถึงหกสัปดาห์น่าจะดีขึ้น แต่ถ้าหลังจากทำหนึ่งเดือนไปแล้ว ตานิ่งแล้วยังคงแกว่ง ก็ต้องแน่ใจว่าคนนี้ไม่ได้เป็นคนที่แผลหายช้า ก็อาจจะมีค่าสายตาเหลือ สมมุติว่ามีค่าสายตาเหลือ ก็เตรียมรอเติม ในกรณีที่ทำเลสิก ต้องรอสามเดือนถึงเติมเลเซอร์ กรณีที่ทำ RelexSMILE ต้องรอให้ได้หกเดือน การแยกระหว่างตาล้ากับสายตา ก็ต้องมาตรวจ ถ้าเป็นตาล้าเราหยอดน้ำตาเทียมเรานอนพัก ค่าสายตาเปลี่ยนกลับมาเป็นปกติแน่นอน แต่ถ้าเป็นค่าสายตาพักยังไงก็เห็นเหมือนเดิม และเมื่อใช้แว่นกลับมาดีขึ้น เพราะฉะนั้นการแยกสองอันนี้แยกได้ด้วยการพักแล้วก็ลองวัดสายตาดูนะคะ กับ timing ที่ทำว่ามัวช่วงไหน
กรณีอย่างนี้ก็อาจจะต้องดูเรื่องของการใช้ชีวิตระหว่างนั้นด้วยอย่างเช่นใช้ตาเยอะหรือเปล่าเรานอนน้อยหรือเปล่าช่วงนั้น
แน่นอนอันนี้มีบทบาทหมดเลย ใช้ตาหนักก็ทำให้ตาแห้งง่าย ตาล้าง่าย การพักผ่อนไม่เพียงพอ อะไรก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราแย่ล้าเหนื่อยได้สบายมากๆเลย ก็ต้องดูแลตรงนี้ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆ เราเจอกันทุกวัน แต่ข้อปฏิบัติน่ะก็ง่ายๆ คือละเอียดละออกับพฤติกรรมอ่ะ อย่างเช่นเรื่องเหงื่อก็ละเอียดละออว่าเหงื่อจะเข้าตาก็ไม่ให้เข้า การใช้ตาก็ละเอียดละออกับการพัก ละเอียดละออกับการหยอดน้ำตาเทียม หยอดยา แล้วก็คอยดูค่าสายตารอให้ได้ พฤติกรรมเหล่านี้ถ้าทำได้ดี การรักษาที่ดีคงไม่ไปไหนเสียนะคะ เรามาร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่ดีด้วยกันนะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ